ติดอ่าง Channel ภูมิใจเสนอ ติดอ่างเข้าครัว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการติดอ่างเข้าครัวนะวันนี้เรามาทำเมนูแบบว่าชาวบ้านชาวบ้านมั่งนะฮะนั่นก็คือข้าวปลาแกะนะฮะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าจะมีวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างนะฮะไปชมกันเลยเดี๋ยวเราใส่ปลาไปเลยนะฮะทอดปลาให้สุก เสร็จแล้วเดี๋ยวเราตักปลาขึ้นแล้วก็เอาไปแกะนะฮะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำพริกปลาแกะกันนะอันนี้ก็จะเป็นตัวพริกแดงจินดากับ หอมหัวใหญ่นะฮะแล้วเราก็บีบมะนาวลงไปนะฮะ หลังจากนั้นก็ น้ำปลานะครับ ใส่กระเทียมลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ข้าวสวยลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำพริกปลาซอยที่เราแบบว่า ทำไว้
นี่ใส่เลยเหรอ
ฮะ
ใส่น้ำพริกเลย
ใช่ เราเป็นแบบ
แปลกมากเลยค่ะ
ข้าว ผัดปลาแกะนะคะ
อืม ไม่เหมือนใคร
หลังจากนั้นก็ใส่เนื้อปลาแกะลงไปนะฮะ โอเคเสร็จเรียบร้อยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับข้าวปลาแกะ
แกะปลา
แกะปลา
ไม่ใช่ข้าวปลาแกะ
ข้าวผัดปลาแกะ
ใช่มันไม่เหมือนคนอื่น ทำไมอ่ะ ไม่อยากเหมือนใคร
ละ ไม่อยากเหมือนใคร ลองชิมดู
กินได้ไหมก็ไม่รู้
กินปลาตัวเดียวก็พอ
ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องกินเนื้อ ในข้าวนะ โอ้ผิด
เปรี้ยว เผ็ด เค็ม
ลงตัว
สามรส
ใช่มันใส่น้ำจิ้มไปแล้วไง
อ่ะ
เฮ้ยน้ำพริกน้ำปลาไปแล้ว
ก่อนกลับบ้านก็เอานะใส่กระเป๋าแล้วก็โอเค
โอเค อ๋อไม่ใช่
แต่ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางเพจติดอ่างด้วยนะฮะแล้วก็ติดตามชมเพจติดอ่างเข้าครัวได้ทุกวันพุธเวลา 5 โมงเย็นสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ติดอ่าง Channel ภูมิใจเสนอ ติดอ่างเข้าครัว